อ่ะ
สวัสดีครับ5 คูณ 7 เป็น 90
เอาดิ
สวัสดีครับ มารีวิวรถฟาร์มครับ
ฟาร์มนะครับ
ฟาร์ม
อุปกรณ์รถของเล่นที่เล่นในฟาร์มนะนี่ ได้มาจากไหนแม่
อันนี้แลกแต้มมาจากอีออน
แลกแต้มมาจากบัตรเครดิตอีออนนะครับ แลกมาตั้งนานแล้วได้แลกตั้งแต่มาไงตั้งท้องนะ
<laughs> ได้ ใช่
แล้วก็เขาให้เล่น3 ขวบขึ้นไป ตอนนี้มาไงก็4 ขวบแล้วเนาะ
เพิ่งเจอ
ก็เพิ่งนึกได้ว่ามีของเล่นชิ้นนี้อยู่ ก็เดี๋ยววันนี้นะถือโอกาสให้มาไงแกะกล่องเลยเนาะ เป็นของเล่นของมาไงอ่ะแกะเลยครับโชว์เพื่อนว่ามีอะไรบ้าง ข้างในมันมีอะไร โอ้โห
โอ้โห
โชว์เพื่อนๆทุกคน นี่ดูโอ้โห มันมีอะไรบ้างอ่ะ มันบอกมีเขาบอกมี67 ชิ้นนะ โอ้ทำเลยมีอะไรบ้าง อันนี้คือ
ที่
เนี่ยตัวอะไร
ตัวอะไรตัวอะไร
วัว หมอ
มอ
มาไงเขาจะเรียกวัวว่ามอเนาะ
อันนี้รถ
เดี๋ยวต่อก่อนนะ
โอ้มันจะเป็นเลโก้นะใช่ไหม
มันจะเป็นเลโก้
มันจะเป็นเลโก้น้อยๆนะ
ครับ
ดูกล้องครับ มาไงดู กล้องกับเพื่อนๆเขาจะแกะให้นะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห
ไม่ใส่นี่ไหม
ใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อน เป็นพลาสติกเนื้อดีเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวกันหายแต่ก็ถือว่าชิ้นใหญ่ใช้ได้
โอ้ นี่ ก่อนอื่นนะเราต้องเอารั้วออกมาก่อนมาไงเราต้องเอารั้วออกมาก่อน เนี่ยเราจะต่อให้เป็นรูปอย่างเงี้ย เนี่ย
มันมีสติ๊กเกอร์ไหมอ่ะ
ไม่มีครับ มันก็จะมีประตู อ๋อนี่มันเป็นเลโก้นะครับ เอารั้วออกมาก่อนเอารั้วออกมา รั้วมา นี่หัวรั้ว
อันนี้ต่อไปแล้วครับผมเพียงอันนี้ไม่ต้องนะอันนี้ต่อไปแล้วนะเพียง
ใช่ นั้นต่อไปแล้วก็ไม่ต้องไงครับ
นี่เราก็ต่อ ทีนี้ต่อหางกัน ไว้อยู่นี่
มาไงต้องต่อ มาไงต้องดูแบบมันไงลูกแล้วก็ทำเป็นบ้านเป็นฟาร์มเขานะ
ตัวเอารถมันต่อกันเหรอ ตัวมันต่อกันยังไงอ่ะ
อ๋อ นี่หัวรั้วก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ใช่เหรอ นี่รั้วนี้
อันนี้เป็นรั้วหลังพ่อตอนนั้นเป็นรั้วหลังไหม
ก็จะมีอย่างนี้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 
ดูมันมีต้นไม้
ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ เหมือนกันยังไง
กำลังวุ่นวายเลยเนาะ
รั้วยังไง
มีหมีเพนด้าด้วยไหม มีหมีเพนด้าด้วย ขอหมีเพนด้าหน่อย
ใช่ไหม
ใช่
วัด
อ๋อ รั้วอย่างนี้ ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
อันนี้มันต่อกันได้ไหมเนี่ย
เอายัง เอายัง
เขาต่อให้หน่อย
ไม่ต่อบางไงต่อเลย
ต่อไม่ไหว
เดี๋ยวพ่อจะต่อ
มาไงก็ต้องดูแบบไงลูกสีฟ้ากับสีฟ้าใช่สีน้ำเงินกับสีน้ำเงิน
ทำไมมันม
มันเป็นีกำแพงไงกันสัตว์ออกหนีไง ใช่ไหม
ใช่
สีแดงก็มาสีแดงต่อกันไปเรื่อยๆ
เอ๊ะต่อไม่ได้อ่ะมาดูที เฮ้ย เฮ้ย พ่อหนูทำไม่ได้
ตอนนั้นเป็นกรงขังไหม
ใช่
ไหนเอาให้เพื่อนดูหน่อยดิ
วันนี้มันต่อกันเหรอ
ไหนหันหน้าให้เพื่อนดูหน่อยดิกรงขังสัตว์เป็นยังไง
นี่ไงครับ
ดู
มันมีสองอัน
อ๋อมันมีประตูใช่ไหม
มันถอดต่ออย่างนี้ได้ไหม
ก็น่าจะใช่นะ
มันจะต่อสองอันเลย
นี่ประตูนะ นี่เป็นประตูปิดเปิดได้
น่าเขาจะต่ออย่างนี้นะ น่าเขาจะต่ออย่างเงี้ย สีน้ำเงินมาตรงไหนอ่ะ
ดูที่กล่อง
สี
สีน้ำเงินก็ต่อสูงขึ้นไปไงลูก
เนี่ยอย่างนี้เหรอ
มาไงก็ลองเลยมันต่อได้ไหมล่ะ
อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมเนี่ย ทีนี้ก็ต่อ
ตัดก่อนก็ได้ นี่ก็เป็นหลังคาบ้าน
สีน้ำเงิน นี้วางที่ไหนอ่ะ
วันนี้อากาศดีเราออกไปเล่นที่ฟาร์มกันเถอะ
อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ไหน มันต่อกันยังไงอ่ะ มันต่อกันยังไงอะ
นี่
เฮ้มันต่อกันยังไงอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวนะเขาทำให้ เราในรวมอยู่ตรงไหน
มันเป็นรั้วตรงที่มีต้นไม้ไง
โอ้ระวังนะ
ใช่ไหม เห็นต้นไม้ที่มาไงไหมสีเขียวได้ไงมาไงต้นไม้ไงลูก
นี่เหรอ
ใช่ครับ
นี่นะ
ว้า
ใช่ไหม
ใช่
รถต่ออยู่ไหนเนี่ย อันต่ออยู่ข้างไหนเนี่ย
สีแดง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เราก็ต่อกัน มาไงเดี๋ยวเพิ่ง ก็ตรงนี้ นี่เป็นต้นไม้ ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ต้นไม้ตรงนี้ มีต้นไม้อีกไหม
ต้นไม้อีกนี่
อ่ะมีต้นไม้อีกใคร
มาอีกครับ
ข้างนี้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  เพราะอะไรฮะ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
ขยับไป
ตรงนี้ก็ได้ นี่ก็จะทำรั้ว อันนี้คือประตูรั้วใช่ไหม
อืม
ตรงไหนล่ะ รั้วอยู่ตรงนี้ ใหญ่ๆก็ได้ ใหญ่ก็ได้อย่างนี้นี่
ตัวนี้ต่อเด็กๆสีนี้ต่อ
ประตูรั้วปิดเปิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ประตูรั้วอีกอันนึงอยู่ไหนลูก ประตูรั้วมีอีกอัน ได้อุปกรณ์มาไม่ครบนะเนี่ย ใช่ไหม เอาเมื่อกี้ตรงนี้มีสองอันไปไหนอันนึงอะ ไหนอะมาไงเห็นไหม
เห็น
มี ตอนนี้เราก็ได้บ้านแล้วนะ เอาไว้ตั้งตรงนี้น่าจะได้เห็นหน้ามาไงด้วย นี่ ได้บ้านละหนึ่งแถวนะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะใช้ รั้วตรงนี้ ถูกไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรั้ว
ต้นไม้อีกอัน
นี่นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใส่ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วต้นไม้ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ ใช่ไหม
มีคนนั่งรถดิ อ่ะ มันมีที่ตัก
นี่ก็เป็นประตูเปิดประตูเข้าฟาร์ม
นี่มันมีที่ตักด้วยเหรอ
ใช่
ลองหันหน้ามาดูที่มันมีที่ตักด้วย
รถก็วิ่งเข้าฟาร์มคนไปไหน
คนอยู่นี่
คนขับรถ
เอามาไงใส่
นะครับ
แล้วก็สาด
รถขนไล่วัว เดี๋ยวแกะม้าให้ก่อน
ตัวอะไรมาไง
ม้า
มีหมา มีขอหมาด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่ก็มีอะไร
หมา
เนี่ย
มาไงจะตั้งชื่อว่า
หมาหรือแมวโอ้หมา
หมา
มาไงตั้งชื่อว่าอะไร
หมา
หมา
ทีนี้ก็มังงานก็จะขับรถเข้าฟาร์ม ปืด ปืดเอาเพื่อจะเอาหมาไปส่งที่ฟาร์มนะ ฟาร์มแล้วเอาหมาลง เอาหมาลง
จะพี่เอาบัวดูเหรอ
เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ หมาใส่ ที่ไว้นะ นี่ หมาแอบดูตรงนี้ วัวแอบดูตรงนี้ หมาแอบดูตรงนี้ ตอนนี้นะเราก็จะมาเปิดประตู เดี๋ยวก๊อกก๊อกก๊อกใครอยู่ในนั้นบ้าง เปิดประตูโอ้โหพี่โมพี่มา มีพี่มาแล้วเดี๋ยว นี่พี่อะไรโอ้พี่โม นี่นะอยู่ตรงนี้ พี่แมวอยู่ไหนพี่หมาอยู่ไหน
นี่
นี่นะฟาร์มเราก็มีหมามีม้านะครับ
เขายังไงอะ
แล้วก็มีแมวไม่หมาว่าเฝ้าข้างนอกก็ได้หมาเฝ้าบ้านข้างนอก หมาเฝ้าข้างนอกก็ได้วางข้างนอกก็ได้
เร็ว
ไว้งั้นก็ได้ ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมครับ
ก็แต่งอาติเก้ก่อน เอา วผิดด้าน
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว
ด้านนึงอีกด้านนึง
ก็จะไว้ให้เพื่อนดูไง
แบ่งเพื่อนดูด้วยไงครับ
ก็แบ่งเพื่อนดูด้วยไงตรงนี้ถูกแล้ว อ่ะ
ถูก
ก็นี่ก็เป็นเดี๋ยวจะมาไงจะติดสติ๊กเกอร์ที่หลังนะ นี่ก็เป็นนะครับฟาร์ม สัตว์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ของMARNGAIนะครับ
เดี๋ยวเอาถัดไว้ข้างหลัง
นี่ต่อเสร็จแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเอาถัดไว้
สวยงาม
ข้างหลัง
MARNGAI ชอบไหม ชอบไหมครับ
เจ้าครับ
มันมีอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง
ไม่มีตัว
มีหนึ่งตัว
มีหมา มีม้ามีวัว
สรุปละ
ครับก็ นี่ก็เป็นชุดต่อฟาร์มของMARNGAIนะครับ ก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องMARNGAIด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปเนาะสวัสดี
ครับ
สวัสดีเพื่อนบ๊ายบายMARNGAIเล่นก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปตรงนู้นกัน